โครงสร้างราคาน้ำมันในไทยเนี่ยประกอบไปด้วยอันดับแรกเลย ราคาเนื้อน้ำมันก็คือราคาของน้ำมันสำเร็จรูปที่กลั่นออกมาจากโรงกลั่นแล้ว
นอกจากต้นทุนเนื้อน้ำมันแล้วเนี่ยยังมีเรื่องของภาษีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ซึ่งภาษีเนี่ยมีภาษี3ชนิด อันดับแรกเลยคือภาษีสรรพสามิตเป็นภาษีที่หักไปสำหรับใช้เป็นในการพัฒนาประเทศ อันดับต่อไปคือภาษีเทศบาล ซึ่งหักโดยกระทรวงมหาดไทย อันนี้เอาไปใช้ในการพัฒนาท้องถิ่น แล้วก็ตัวสุดท้ายคือภาษีมูลค่าเพิ่ม นอกจากเรื่องของภาษีแล้วก็ยังมีเรื่องของเงินกองทุนด้วย ซึ่งเงินกองทุนมี2ประเภท อย่างแรกเลยคือมีการเก็บเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง ตรงนี้เก็บเข้าไปเพื่อให้เป็นเงินกองทุนสำหรับรักษาเสถียรภาพในราคาการขายน้ำมันปลีกในประเทศเพื่อไม่ให้เกิดความผันผวน และนอกจากนี้ก็ยังมีการเก็บเงินเข้ากองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน เงินส่วนนี้จะใช้ในการสนับสนุนเรื่องของพลังงานทางเลือก พลังงานทดแทน รวมไปถึงเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพและการลดใช้พลังงานด้วย สุดท้ายอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เข้าใจง่ายที่สุดก็คือค่าการตลาด หมายถึงค่าที่ผู้ประกอบการเนี่ย ใช้ในการทำสถานีบริการ อย่างเช่นค่าขนส่ง ค่าจ้างพนักงาน ค่าบริการ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในส่วนของโครงสร้างราคาน้ำมันด้วยเช่นกัน